เฮ้ยขอ
เหลือเหลือแค่ซ้ายสโมกพี่เบน
เดี๋ยวในสโมกตัวท้าย
สมองเลย
สโมกซ้ายได้แหละสโมกนั้นเลยพี่
หาให้เจอก่อนโบ
พี่เบสเดินเดิน
มีระเบิดระเบิดระเบิดพี่เบนระเบิดไป
อยู่ในสโมกเลยอยู่ในสโมกเลยอยู่ในสโมกเลย
เนตเนตไปเลยเดินไปฆ่าเลยก็ได้นะพี่ฮอนค้ำได้หมดเลย
พี่เบนมีเน็ตนะ
เจอแล้ว สวยโหโบ
หายซื้อ
เฮียเข้ารอบแล้วสัส
心は進化するよもっともっと。そうそんなんじゃやだね、そんなんじゃまだ私のこと見ててね、ずっとずっと。
ริมน้ำริมน้ำเหมือนเอสเลย
รอ
ได้แล้ว
รอคนไม่ไม่มารอรัด เลยก็ได้
เดี๋ยวเพิ่งยิงมาก็ได้นะถ้ามันมาใกล้ๆอ่ะเอาคิวชัวร์ๆเลย
ให้มันมาใกล้ๆเอาคิวเลยก็ได้
มีสอง
สองคน
ล้อแตกด้วยนะ
คนด้วยนะ เอาปะยิงได้แล้วนะ
รอรอ
เอาเร็ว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 เลย
ยิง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 
แรก
เอ็นลงมาไม่ได้
คนนึง หมดแล้วปะ
ครับ
หมดปะ
เออ
มันโดดมันโดด
มันโดดตายเหี้ย
มันโดดรถตาย
มันโดด
โว้ย
สัตว์เอ้ย
รถตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาแชมป์คิวช่างมัน
รอเอาเอาชัวร์ๆรอคนแบบไม่มาแล้วค่อยเป็นไปเล่นเขาอ่ะ
เออ
แล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะไอ้สัส หืม หืม
บ้านในหน้าครบสี่นะ
คอมเพลเหลือแล้วบ้านกู
เรา เราเรานั่งนั่งติดรอรับรถเลยก็ได้มั้งไม่ต้อง
เออเออ
ไปเปลืองเกาะ
ชั้นไหนชั้นหนึ่งใช่ไหมบอส
ใช่พี่
เก็บเลือดเก็บหมวกไอ้เก็บหมวกเก็บกรอบไว้ก็ดีนะเว้ย
พี่ฮอนเน็ตข้างบนเหลือนะ ทิ้งกระสุนเก็บได้ พี่เบนซ์ดูขาดแล้ว
ถ้าเราสามเงียบๆเนาะ
แต่ฝั่งนี้มีปะ ฝั่งสี่มีอ่ะ
ฝั่งนั้นมีมาร์คสี่มีมาร์คสามเงียบ
ตรงนี้
เราดูวง
ยังไงเราก็ก็เล่นต่อได้อะ
อืม
แต่เข้ามาอีกทีนึง พับว่าแล้ว
เอาสามปะ
มาร์คสามเปล่าเงียบเนาะ
เอาดิทางแยกก็ไปดิรออะไรอะ
ไปดิ
ดูเลย
อยู่ไหมอะแยกก็ไปเลย
ไป
พอบักกี้ใครมาไม่รู้แล้ว
เออไปเลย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 
วงหน้าจบแถวเมืองแล้วปะ
เออ
ไปไง
โอ้หน้าหน้าจบเออแถวละ
วันเนี่ย
ถ้ามีก็คือแยกเล่นไป
อ่า ไม่น่ามีอ่ะ
เงียบเงียบเงียบ
หาดูฝั่งนู้นเลยก็ได้นะวงยังไงเราก็ต้องข้ามอยู่แล้วอะ ก็หาหาดูเลยก็ได้ ว่ามันอยู่ยังไงบ้าง ล่าสุดสองตัว เอ เอล อาร์ กับมินิป่ะ
ใช่
น่าจะ บ้านนี้ยังไม่มีคน
บ้านนี้ไม่เห็นใครแล้ววะ
รถจอดอยู่บ้านมาร์กเลย
ถอยแล้ว ถอยแล้วปะเนี่ย
มันน่าจะแค่กลางอาณาเขต
ยัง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  รถยังจอดอยู่เลยชั้นสอง
อยู่ชั้นสองเลยชั้นสาม ไปสองครับ
สองเมตร
บ้านขวาสุดไม่มีถูกป่ะอยู่บ้านอยู่บ้านซ้ายใช่ป่ะสามชั้นกะซ้ายใช่ป่ะ
อยู่บ้านกลางอ่ะ
โอเคโอเค
ตั้งขวาสุดบอสดูไม่ได้มั้งสี่ต้องดูกันเอง
เออพยายามหาดูอยู่อะไม่เห็นใครโผล่อะ
ระวังที่ขับ
พี่พี่ดูริมเลนะเว้ยไอ้เหี้ย
เออระวังที่ขับริมเลมาด้วย
เงียบมาสาม
บ้านเก่าเรามีคนเข้า
โอเคงั้นก็ไม่น่ามีใครแล้วล่ะ
เจ้าเจ้าปื้มอะ
มาสามเงียบ ตรงนี้ก็เงียบ
โลน่าน่า
แต่วงหน้า
มาสามมาสองคืออะไรโอ้มาสองคืออะไรป่ะ
น่าจะดีดดีดมาอยู่แล้ว
มาสองคือไม่มีคน
ไม่มีคน
โอเค
ถ้าวงต่อไปแบบเรากลางวงเราไปเล่นตรงตรงนั้นอ่ะ มันจะสวยไหม
ตรงไหนมาสองเหรอ
ก็สวย
ใช่
ได้อยู่นะ
ไอ้เหี้ยมันจะโดนตรงนี้ตัดด้วยเว้ย คือมึงต้องติดก่อนอะขั้นแรกอะ
ใช่ไม่ไม่เราติดอยู่แล้วไง
เล่นเราอย่างเดียวบ้านนั้นอ่ะ
ใช่
โอเค โอเค
ใครมันเปรี้ยวเหี้ยอะไรวะ ยิงใส่บ้านกูเนี่ย
แต่บ้านเคียนเนี่ยไม่โผล่เลยเว้ยบ้านมักสี่เนี่ย
เหงาอ่ะ
อาจจะกัก
ไม่รอฟังมันมันอาจจะกักกันงี้
ติ๋ม
มันรอรออยู่รอรอฟังเสียง พร้อมไปแทนมันเหมือนกัน
มีรถกำลังจะมาทิ่มนี่ละ ตัวเดียว ทิ่มมาส้มตัวเดียว สองตัวละ
ตกแล้วป่ะน่ะ
ดูดู
มันไม่ทิ่มทิ่มมาส้มตัวเดียว
มีที่ตัวหนึ่ง
ทีมตัวเดียว เจ็บตัวไม่ได้ ตัวเดียว
ตัวเดียวอยู่ข้างใน
เราฆ่า ฆ่าเอาที ดีไหม
รอก่อนก็ได้นะรอก่อนก็ได้นะ
หรือ เราเราจะ
ลอยลอยวงหนึ่งปะ
รออีกวงหนึ่งได้นะ
เออ
ตอนนี้ศูนย์ด้วย
โอเคเออเออ
เออ
เพราะว่าไอ้รอบๆมันไม่ต้องทำเหี้ยเลยอ่ะมันยังอยู่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เข้าไปน่าจะโดนก่อนเราอ่ะ ถ้ารอบๆมันต้องเคลื่อนเหมือนกันอ่ะแทงได้เว้ย
อ่ะแปะตามเนินนี้ได้ปะ
ได้ต้องรอบ้านนี้ออกก่อนมาส้ม
ใช่ใช่ใช่
ตุ่มมาร์คสี่มีไหม
ไม่เห็นนะดูให้หน่อยดิโบพี่ดูริมเดย์อยู่
มีตัวหลุดไปคันหนึ่งปะ
มาร์คสี่ มึงก็ดูสิมาร์คสี่ไอ้สัตว์ มึงก็ดูได้ไม่ใช่หรือ
ดูไม่ได้แล้วกูจะให้มึงดูทำไมอ่ะ
ดูไม่ได้ต้นไม้ปิด
ไม่เห็นน่ะ
กูดูได้จะถามมึงทำขี่ไปเลย
ผมไม่เห็นใครไว้มาร์คสี่ไอ้เหี้ย
มันไม่มีใครเอ้ย เดี๋ยวมีตัวอยู่ไกลตรงนู้นนู้นนู้นตรงที่กูมา
นี่ เฮ้ยมันวิ่งวิ่งไปบ้านบ้านนู้นแล้วเราเราไปเอานู่นนู่นดีกว่าใช่
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ไปมาร์คสี่อ่ะ
ใช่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 เออ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
มันมันวิ่งไปบ้านส้มอ่ะ
บอกให้
ไปกี่คน
ไปสองคนก็พอ
เดี๋ยวกูอยู่นี่งั้นนะ
เรากราฟพร้อมหนีอ่ะเราเราหนีได้อยู่แล้วนี่
เออ โบเราไปจอดบ้านอูดโบ
ไม่ไม่ไม่ผมจะผมจะเล่นบ้านสองชั้น
เราต้อง save รถนะ
เขาเซ็ตตรงไหนได้วะบอส
ครับผมนะ
ได้มา save ตรงพี่บอสได้เลย
เทพมิวดาเตียเหลือให้เดียวอ่ะ
พี่ฮอนเอาเอารถไปจอดในอู่ได้นะ
อุ้ย มา มาฝั่งนู้นวิ่งมา
เออ พี่เซฟรถอยู่
นี่รถกูอยู่นี่แค่ละ
เออ
โดดหน้าบ้านแล้วก็ไปเลย
เออ
ครับ
พี่ฮอนก็โฟกัสริมริมเลแค่นั้น
ใช่พี่ต้องโฟกัสเลยครับ
เออ
พี่เลยอยากมาอยู่ตรงนี้นั่นแหละ
ว่าจะมีใครมั่วมั่วซั่วเอาเอาเรือข้ามมาเปล่า
ไม่มีอ่ะไอ้นี่ก็เฮี้ยเกินนะอันเนี้ย
ของไม่มีใช่ไหม โอเค
ถ้ามึงเอามาก็เฮี้ยเกินนะอันเนี้ยไอ้ปัด
โอเค เอามาข้ามข้ามไม่ได้แบบว่ายน้ำมาเงี้ย
บ้านนี้ยังอยู่
แล้วก็ เออ
กำแพงริมทะเล
บ้านกูจะยิงใครก็ลำบากอ๋อเหี้ย
เหมือนมันบวกกันมันใช้แฟลชอยู่น่ะบ้านมาร์คสาม
มันบวกกันเราเข้าบ้านมันได้นะเว้ยเริ่มจากนั้นก็สวยเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเราเราดูทีนึงก็ได้ เราขยับได้อะบ้าน
บ้านมาร์คสามนะบ้านมาร์คสาม
มาร์คสามนะเว้ย
อ๋อไอ้เฮียแต่ mark หนึ่งมีคนอะบอสมีปะ
พักสามไม่เขาอะ
mark หนึ่งมีปะ
ล่า ล่าสุดคือมันวิ่งไปไม่ไม่รู้มันเล่นไหนบ้าง
ที่มันยิงผมมา
ไม่ใช่จากบ้าน
อยู่โซนกลาง
อยู่แถวโซนกลางบอส
เราเราไม่ต้องเราไม่ต้องเราไม่ต้องเอาตัว
ตอนนี้ใช่ไหม
เออเออ
เข้าไปนัวก็ได้เว้ยเราอยู่ข้างนอก
ได้
เออ
เราสบายสบายอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เราเล่นเหมือนตาที่แล้วไหนเฮีย ที่เรายิงยิงไปเรื่อยยิงเข้ายิงเข้าอ่ะ
อยู่เฉยๆก็พอแล้ว วงนี้มันดีดไปนี่อยู่แล้วอะมักส้มอะ
ไง เออ
มันก็สวยอ่ะแทงทีหลัง
สบายแล้ว เราสบาย
พี่ฮอนรอ
ไหมอันเนี้ย
แทงที่หลังแทงที่หลังเราเรายังอยู่ได้ เรารู้อยู่แล้วว่ามันเออ
เรานวดเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรานวดเดี๋ยวเรานวดตรงนี้ได้เว้ยถ้า
เออนวดไปก่อนอ่ะ
เดี๋ยวมันก็มีคนเดี๋ยวมันก็มีคนไปทิ่มเว้ย
มันมาเล่นอ่ะ ใช่
ตัดให้เยอะที่สุดอ่ะบอสมีมุมยิงเปล่าตรงนั้นอ่ะ
พี่ฮอนโฟ พี่ฮอนโฟกัสริมเลขาดไปเลยก็ได้ให้เพื่อนดูทางอื่น
มีมีมี ได้มุมยิงละ บ้านนี้ขับออกนะมาสาม โหมาขับไปทางมึงโห
เออ
เห็นแล้ว
กี่ตัว
ไม่จำเป็นต้องสู้นะมึงอ่ะมันไม่อยู่ในวงเลย
ออกได้นะ
กูไม่สู้อยู่แล้ว
เออ
เอาแล้วขึ้นขึ้นมาเล่นเล่นริมริมกำแพง เล่นเล่นบ้านคนนึงแล้วก็เล่นริมกำแพงได้ปะ
ขับบนขวายาวเลย
ทั้งหมดสามตัว
ปักกี้เจ็บปักกี้โดนไปนี่แล้ว
วนไปไหน
เจ็บด้วย
นะ พอระวัง
คุณไปชนนู่น
สวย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 
โอเคโอเคโอเค
ปล่อยปล่อย รอล้าได้
น็อกตัวหนึ่งทำได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
เข้า
น็อกอีกตัวหนึ่ง
ไป ไปล้าได้ตัวนึง
สวยบอส
สวย
อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบ้านไปคุณตี้กับมันนะที่กูยิงอ่ะ
เราโฟกัสขวาได้ไหมพี่เออน้อง
ดูอยู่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 
โอเค
พี่จะโฟกัสที่เนี่ยเพื่อนเดี๋ยวกูมาแทน
มันมีที่ขับ ที่นึง กูไม่มีหมวกบรรจงได้ตอนนั้น
ตรงไหน
บนเขาบนเขา เหลืออย่าเชื่อนะ
ต้องกลับมาชุบเพื่อนตรงนี้
ตาย
<laughs>
บนเขาไม่ครบ
เอ๊ะพี่แม่นไหมพี่แม่นไหม
ว้าวไม่ยิงบอท
เอ๊ะมันมามันมอง
ตรงไหนเว้น
เฮ้ยมันกด อยู่บนเขาเขาเนี่ยที่กราฟเอ็ดอะ
เฮ้ย
อ๋อ
มันยิงกูมันโกรธมันโกรธเอามันดิ
กูเก็บ airdrop ได้ปะวะ
ไอ้บ้านนี้มีคนนะ
จำยาก
ก็เสี่ยงอ่ะ
วัดได้ถ้าใจถึงแค่แหละ
จะมอบลูกนึงก็ได้
บ้านส้มมีคนนะมักสี่มีคน
กูกลับก่อน
ปืนแหละ
นะเหรอ
อักกระสุนน้อย
ไอ้หลุมนี้บวกกัน
หาร้าน
เขากราฟเหลืองแม่งโฟกัสกูขาดเลยวะ
ไม่พี่ฮอนปล่อยปล่อยปล่อยบ้านนั้น
เออน็อกไปละ
พี่ฮอนไปไปไปเล่นตรงนี้ให้หน่อย
ไม่ได้เขามีคนเขามีคนยิงโดนยิงฟรี
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนนี่
ไม่โดนเหรอ
ไม่โดนไม่โดนใช่ใช่มันเป็นเนินมันเป็นเนินไม่โดน
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไปเล่นแล้วพี่พี่ฮอนต้องโฟกัสบ้านฟ้าแล้ว
เฮ้ยไอ้ดาเซียใครอ่ะขอยิ้มก่อน
เอาไปเลยดาเตีย
เอาไปเลย ของพวกมัน
ดูมุมเอาอ่ะ พี่ฮอนต้องโฟกัสบ้านฟ้าแล้วเออ
ไม่โดน เนี่ยแค่หินนี้ก็สวยแล้ว
เออ
ชิวเลย
เออ ไปดูบ้านฟ้ามันอยู่ตรงไหน
เข่าโฟกัสก็อยู่นะ
หาค่าหาค่า
ระวังเข่าเข่าเข่ามักสี่นะโบโบโบ
เออ เดินวนขวาไปก่อน
รู้รู้รู้พี่
โอเค อ๋อเดินเยอะไม่ได้วะ
สองคนเลย มีสองคนเต็มที่
เดินเยอะ
รอเข่าลงก่อนก็ได้
ต้องรอขาลงใช่เล่น
เออ
อย่างน้อย
ได้แค่ตรงนี้
อย่างน้อยบนเขาสามคนเว้ยอย่างน้อยนะเพราะมันตายไปหนึ่ง
เออ
เมื่อกี้มีดาวหนึ่ง
เอดวาหนึ่งคาหนึ่ง
อย่างมากอย่างมากสุดสามคนอย่างน้อยสองคน พอไปกินมีเสียงแค่สองเสียง
เออมีสองก็สับ ล่าสุดมาเข้าบ้านบ้านใหญ่ไป
ขับรถมาขับรถ
โอเคสวยปิดแชมป์ได้
ต้องเล่นได้อยู่นะ
วงเกี่ยวเราอ่ะเราปล่อย
ชิวเลย
เดี๋ยวมันต้องมีคนมาที่ตรงนี้เว้ย
แล้วถ้าเราไปเล่นก่อนล่ะ
เล่นก่อน
ไม่
ก็
แล้ว
ไม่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 
ก็ก็
ไม่คุ้มใช่ไหม
รอก่อนไม่คุ้ม
อ่า
มันจะโดนตรงกลางไอ้เหี้ยเนี่ยยิงยับเลยนะ
ไม่ ถ้าปิดได้ไม่เราเรามีตรงนี้ค้ำอยู่เว้ยถ้าปิดได้ก็ดีอ่ะ
คิดว่าไง
ถ้าไม่เสียใครเลยอ่ะปิดได้ก็ดีเลยอ่ะ
แต่ก็เฮียไปสองอ่ะก็ไม่แน่ป่ะเพราะก่อนจะเข้าไปถึงหามันอ่ะมันต้องโดนทุกทางยิงถูกปะล่ะ
ไม่ไม่ไม่มามาเราจะมีพี่ฮอนค้ำให้ด้วยพี่ฮอนหาเดินโง่ไปหาทำได้ปะ
เนี่ยหาอยู่นะ
ยิงบ้านมันจบเลยถ้าเปิดมันตายได้ก็ชิดไปเลย
อ่ะ ฝากโฟกัสบนเขาให้พี่ฮอนหน่อย
ดูให้อยู่ช่วยดูเขาอยู่
โอเค โอเค โอเคเราได้บ้านฟ้า
ยาวปะยาวใช่ปะ
ที่บ้านที่เอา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 
เอาเลยเอาเลย
พี่ฮอนค้ำได้หมดเลยไม่เสียใครด้วย
มันอยู่บ้านใหญ่
มาอยู่บ้านบ้านใหญ่ตรงกลางเลย
มันอยู่บ้านไหน
บ้านใหญ่ตรงกลางอ่ะ
พี่ฮอนดูดูมุม
กูแทง
โดนเขายิงแล้ว
ก่อนได้นะ
ไอ้โบทสมกบังเขาก่อนได้ปะ
พี่ฮอนได้นะ
อันนึงเพียนกดให้ผมก่อน
มันเหรอ เออ
รอแล้วรอแล้ว
ไม่เตรียมรถไว้
ไอ้โบทสมกเติมเลือด
รอยผมพร้อมอ่ะแล้วพูดเลย
เจ็บหนึ่งตัวเจ็บหนึ่งตัว
กูเหลือ ไม่
เดี๋ยวจะมาโชว์ทางเราเนี่ย
ไอ้โบทสมก ได้แล้ว
ผมพร้อมยัง
สมกยัง
สมองแล้วสมองแล้ว
พร้อมแล้วใช่ปะ
ไปไปไปบอส
ไอเกมแคสนะ
เฮ้ยมันสโมองเหมือนกันมันสโมองเหมือนกันรอก่อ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 นพี่เบนซ์วนกลับไปรอเลยวนกลับไปรอเลย
เฮ้ยกลับบ้านแล้ว
มีคนเข้าอย่างวะเนี่ย
ชัวร์
น่ายัง
วนกลับไปรอเลยพี่มันมันสโมองใส่ตัวเองเยอะหามันไม่เจอแน่นอน
เริ่มสโมกกันแล้ว
บอสก็ไล่ไล่หลังเลยบอส
ข้ามไปแล้วมั้งเนี่ย
เคลียร์ฝั่งตัวเองให้เรียบร้อยก่อนเออเคลียร์ฝั่งตัวเองให้เรียบร้อยก่อน
ไอเกมแคสอยู่นะ
ไม่ต้องรีบก็ได้
เออ ตอนนี้คือบ้านฟ้ามันสโมกอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่มันสโมอง
เออสมกอยู่
โอเคโอเคโอเค
แบบหนาหนาตึบเลยหนาตึบเลย
อ่าอ่าอ่า ปล่อยมัน
มีเน็ตคุณกันอยู่
โบสำคัญโบสำคัญสำหรับพวกพี่มากเลยนะเว้ยโบอย่าน็อกนะ
ไม่มีคำว่าน็อกอยู่แล้ว
พี่โบอะโอเคแต่ว่าเก็บนะไม่กินนะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวดูก็เกือบตายฮะ
เมื่อกี้เมื่อกี้มันก็ต้องเกือบตายอยู่แล้วไอ้สัตว์ก็มึงให้กูไปเปิดมุมมันอะไอ้สตีน
ไม่ไม่ไม่ครับ
เฮ้ยตอนนี้เข่าเข่าเหมือนเข่าสุดแล้วเหมือนเข่าจะสุดแล้ว
ยังยังยัง
สมกใหญ่เลย
โมกไปแล้ว
ยังมายังเล่นได้ฝั่งนู้นละ
ครับพี่ฮอน
จะน็อกจะน็อกสวยโอบีโอบีโอบี
เขาน็อกตัวนึงเขาน็อกตัวนึง
เฮ้ยโอบีโอบีน้อยปะ
อะไรอะ ไม่รู้
ไม่ชัวร์
คิวฟีดยังยังไม่เห็นมันเลยเนี่ย
แล้วน้ำนี้เอ้ยต้นไม้นี้ตัวนึง
ถ้าสโมกหายแล้วก็แจ้งเพื่อนทีมทีมได้เลยอ่ะ
เออ
โอเค
ตายข้างต้นไม้
ในวงก็
เออต้นไม้ตายแล้ว
มาดิมาดิ
ของหมดแล้วของหมดแล้ว
เฮ้ยเขา
ตัวเหลือนี้เหลือบนนี้
เฮ้ย
เขาเขาไม่
ข้างบนนี้ข้างบนนี้เหลือมาร์คสาม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยังยังเหลือเขาอยู่ยังอยู่เหลือเขาอยู่
อ๋อ
เหลือมาร์คสามข้างบน
พวกโอบีโอบี
มามามาคือตีล่าง
คุณตี้คุณตี้ เออ
โอ้ยวุ่นวายจังวะเย็ดแม่เอากูไหม
ไม่ไม่พี่พี่ฮอนโฟกัสบ้านเล็กดีกว่า
แป๊บนึงมึงปิดมุมไปปิดมุมมาเนี่ย
ต้องอยู่ในวงใช่เหรอวะ
ไม่มี
นอกวงบอสเราอะบอสมาหาพี่
มีสโมกอยู่นี่
เออ
อยู่ในบ้านใหญ่โดนไปนัดนึง
บ้านใหญ่อยู่
ความเลือดนะ
เฮ้ย
ชนได้ชนได้
แป๊บนึงพวกกูโดนโดนวงอยู่
อ่ะ
ต้องรอยบอสอะ
อ่าพร้อมแล้วบอก
เออความเลือดอยู่
สโมกปิดบ้านโอเค
พร้อมยังบอส
ปั๊บปั๊บปั๊บ
มันสโมกปิดอีกแล้ววะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค
ต้องโนแล้วอันเนี้ย
เทรด
บอสไอ้เหี้ย
ไม่ต้องหลบผมก่อนเหรอพี่ผมเจ็บ
มาขับรถไปด้วยด้วย
โอเคโอเค
เร็วได้ไหมเร็วได้ไหมเดี๋ยวกูต้องวิ่งกลับไปเอารถอีกสโมองกูจะหมดแล้วเหลือลูก
กันได้ปะ เออ
โอเค
ไปแล้วบอส
สุดท้ายแล้ว
ไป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  อยู่บ้านใหญ่เลยนะ
อยู่บ้านใหญ่อยู่ ยังอยู่บ้านใหญ่ ตัวนั้นหนึ่ง
เรา
ไปไปเข้ามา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 
เข้าบ้านเข้าบ้านโอเค
เดี๋ยวผมมาได้เลยด้วย
พี่ฮอนขับไปเอารถ
เออเออกูกำลังกลับไปเอารถ
เล่นเล่นเล่นตามตามวงก่อน
สมมติใครโบ
มองไปละ
เขาต้องต้องลงทั้งหมด
บอสพี่ดูเขาบอส
เออ
โอเคพี่
อันนี้มันยิงใคร
เฮ้ย
ความเลือดนะ
พี่ตรวจพี่ตรวจให้โบกันดีกว่าบ้านอ่ะ
เออ
โบมา
พี่ฮอนเล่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 นมาร์คหนึ่งได้ไหม
ได้
แล้วปิดบ้านโอเค ออกมาเล่นกับพี่ฮอนได้ไหมออกมาเล่นกับพี่ฮอนได้ไหม
ระวังขวา ระวังขวาบอสไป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 พี่ดูบอส
โอเคโอเค หมอรถไป
สวยสวยสวย
จากสุดยอดนวนิยายกำลังภายใน สู่สุดยอดเกมออนไลน์กำลังภายในที่ดีที่สุด ใครจะเป็นเจ้ายุทธภพ เก้าอิม
เลยเลย เขาตายไปสามแล้วปะ
ไม่แน่ใจ
ยังไม่ชัวร์
บอกต้องระวังเขาก่อนเพื่อนเดี๋ยวเพิ่งเยอะ
เออดูเขาดีๆดูเขาดีๆดูเขาดีๆพวกมึงเฮ้ย
เช็คเนินหน้าเช็ค เช็คเนินหน้า ข่าวไม่น่ามีแล้วข่าวไม่น่ามีแล้ว
โอเคโอเค
มันจุบกันอยู่สองตัวเนินหน้าล่าสุดอะ
ผมมี option ป่ะเพื่อน option ได้นะ
เฮ้ยโดนแฟด โดนแฟด
ให้พี่บอสเล่น
อยู่ต้นไม้อยู่ต้นไม้บอส
ไม่ได้เราเลย ผมว่าแฟนเบย์มา
เจ็บเจ็บเจ็บ
ต้องปั๊มเลือดนะ
พร้อมเลยกูโดนแฟด
โอเค
เดี๋ยวกูใช้ option เบรกให้หมอ
เดินขวาต่ำได้นะ
ถอยกลับถอยกลับมาก่อนได้นะเว้ย
รอ ไม่ไม่ปิด
ไม่ไม่ไม่ปิดเลย
อ่ะอ่ะอ่ะใส่พวกมึงอ่ะ
บอกกูระเบิดบอก
หมดเลย
ต้นไม้
สองตัวสองตัว
ถอยบอส
ถอยก้อนถอยก้อน
มันไม่ใช่โอเออโอบีตายแล้วอันนี้กูโดนตัวไกลยิง
อ่ะ พี่บอสแบกเพื่อนแล้วก็ไปหลัง
พี่เบนซ์ออกมาได้เปล่า
พี่เบนต้องต้องรับบ้านนี่
เฮ้ยทุบเลยหมอ
โอเค โอเคพี่
กูช่วยอยู่
ไปเล่นขวาหน่อย
เบนดูได้
ช่วยอยู่
มองแค่ขวาล่างโอเค พี่เบนดูได้พี่เบนดูได้
แฟด
ความยาไป
มันเหลือแค่ไม่กี่ตัวเว้ย
กลับได้ไหมเทียบยังไงก็วงบ้านไว้เฮ้ยเออปิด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 เลย
ขวา เชี่ยหลักขวาเจ็บนะ
พี่มีระเบิดพี่ระเบิดก่อน
มันวิ่งมาหน้าสโมกอยู่ในสโมกอยู่ในสโมก
ผมก็ระเบิดไปเหมือนกัน
อยู่ในสโมกอยู่หน้าตัวเดียวตัวนี้
บอสบอสถือไปบอสถือไป
ไม่บอลน็อกแล้ว
ไม่ พี่ฮอน
เหลือโบ
อ๋ออ๋อ
ฮอน
พี่เบนเล่น เอาแล้ว
ตัวเดียวเองเชี่ย
อะไรเนี่ย
ตอกกูแตกไอ้สัส
โบกกับ
กลับบ้านพี่กลับบ้านไปก่อนพี่กลับบ้านไปก่อน
กลับบ้าน
ถึง ยัดไม่ กูเหลือเชื่อนะ
รอดป่ะพี่เบน
รอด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  บ้านต้องตีกันอ่ะโบโบยิงฟรี
อ่าผมรออยู่
พี่ขอเติมเลือดก่อนนะพี่ยังไม่ออกไปวัดเลยนะเว้ย
เติมก่อนเลยกรอบผมแตกว่ะ
เออโดนเม็ดเออโดนเม็ดเดียวดูเกาะกรอบมัน
เฮ้ย กรอบมันก็แตก
ระวังทางนี้นะเว้ยไม่รู้หมดยัง บอกไปเล่นขวาก่อนได้ป่ะเพื่อน
เออ
ดูได้เหมือนกันเออเช็คก่อนถือปืนกดเช็คก่อนเพื่อน
ไอ้เกมแพ้นะ
บังคับปีนไม่ได้
ฮัลโหล อ๋อฮะ
ปาดวงกันอยู่
อาบน้ำมาก็เลยเปิดเกมเมื่อวานให้ดู ค่าเวลา
ในสโมก
ก็เดี๋ยวไปพักแล้วครับวันนี้
ในสโมกพี่เบนซ์มีระเบิดเปล่า
แข่งก็เข้ารอบได้
เออ
มาสาม
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนซ้ายเข้ามา
แชมป์หนึ่ง แล้วก็ได้ที่สอง
กูต้องฆ่าซ้าย
ขอบคุณทุกคนมากวันนี้ขอบคุณมากครับที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับเดี๋ยวดูเกมนี้ให้จบก่อนละกัน
แต่บอกเห็นได้หมดเห็นหมดพี่
แล้วเดี๋ยวปิด stream ลง stream ระเด้อ
เหลือแค่สามคน
เออ
ไปอาบน้ำมาน่ะ เกมเมื่อวานใช่ใช่เกมเมื่อวานครับอันนี้เปิดให้ดูเพราะว่าผมไป
บอกให้มันเจ็บก็พอแล้วเพื่อนไม่ต้อง
เออ
อาบน้ำ
วัดอะไรขนาดนั้นเออ
เออ
เฮ้ยยังเองอ่ะยังน็อก
อาบน้ำมา
เหลือหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อยู่นะเว้ย
ให้เปิด
เออเหลือ
ไป
ให้ดู
หนึ่งหนึ่ง
สองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง
จบแล้วจบเกมนี้ก็ลากันเลยครับ
เหลืออย่างละหนึ่งแล้ว
สวย
มา
โอ้ชิลแล้ว พี่เบนไม่ต้องโผล่เลยก็ได้นะให้ความปยาเล่นเล่นเลย
โอเคโอเค
โอเค
งั้นพี่ล็อกแค่เหลี่ยมนี้
เออเล่นล็อก
เออ ลอง
โอ้ล็อกได้
เฮ้ยขอ
เหลือเหลือแค่ซ้ายสโมกพี่เบน
เดี๋ยวในสโมกตัวท้าย
สมองเลย
สโมกซ้ายได้แหละสโมกนั้นเลยพี่
หาให้เจอก่อนโบ
พี่เบสเดินเดิน
มีระเบิดระเบิดระเบิดพี่เบนระเบิดไป
อยู่ในสโมกเลยในสโมกเลย ในสโมกเลย
เนเนไปเลยเดินไปฆ่าเลยก็ได้นะพี่ฮอนค้ำได้หมดเลย
พี่เบนมีเน็ตนะ
เจอแล้ว สวยโหโบ
หายซื้อ
เฮียเข้ารอบแล้ว
<laughs>